ชุดที่สิบ แก้สมการเชิงอนุพันธ์ของสมการแม่นตรง เช็ค เคอ by เคอ y เท่ากับ สี่ x กำลังสองบวกสอง y เท่ากับสอง เคอ by เคอ x เท่ากับสอง x บวกสาม y เท่ากับสอง เคอ m y ขอโทษครับ เคอ m by เคอ y เท่ากับเคอ n by เคอ x ดังนั้นเป็นสมการแม่นตรง หาฟังก์ชัน f x y เคอ f by เคอ x เท่ากับ สี่ x กำลังสองบวกสอง y คือสมการตัวที่หนึ่ง เคอ f by เคอ y เท่ากับสอง x บวกสาม y คือสมการตัวที่สอง จากสมการตัวที่หนึ่ง ฟังก์ชันเท่ากับอินทิเกรต สี่ x กำลังสองบวกสอง y dx เท่ากับ สี่ x ส่วน สี่ x กำลังสามส่วนสามบวกสอง x y บวก cy เคอ f y เคอ by เท่ากับสอง x บวก cy เป็นสมการดอกจัน เทียบสมการดอกจันกับเทียบสมการที่สอง c y เท่ากับสาม y c y เท่ากับสาม y กำลังสองส่วนสอง แทนค่า c ในฟังก์ชัน เท่ากับ สี่ x กำลังสามส่วนสามบวกสอง x y บวกสาม y กำลังสองส่วนสอง คำตอบที่ได้ สี่ x กำลังสามส่วนสามบวกสอง x y บวกสาม y กำลังสองส่วนสองเท่ากับ c.